สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันอังคารที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2567 สำหรับคลิปนี้มาดูความน่ารักของน้องลีโอกันนะคะ ขนขนมกลับมาบ้านเยอะมากเลยค่ะ แม่เพ็ญรู้สึกเป็นห่วงนะคะ ด้วยความเป็นแม่ ก็ไม่อยากให้ลูกนะคะอ้วน ก็ได้โพสต์ข้อความนะคะว่า ขอบคุณแม่เจียมแม่ชนิดาภา อ้วนไม่ไหวแล้ว แม่จะต้องแย่งกินให้หมดก่อน ขอบคุณนะคะ ไม่อ้วนหรอกค่ะ เด็กกำลังกินกำลังโต ออกกำลังกายเดี๋ยวก็ผอมแล้วค่ะ น่ารักสุดๆ เลย เมื่อวานก็ได้ช่วยพี่ส้มนะคะ โพสต์ขายสินค้าด้วย นี่แหละค่ะ ความน่ารักของน้องลีโอมีอย่างต่อเนื่องให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ความมีน้ำใจของลูกชายแม่ๆ สุดยอดจริงๆ ค่ะ ปรบมือให้ ว่างนี่ไม่ได้เลยนะคะ การมีน้ำใจถือว่าสำคัญมากๆ ขนขนมพี่ส้มกลับมาเต็มเลยนะคะ เต็มโต๊ะเลย เมื่อวานป้ากบไลฟ์สด น้องลีโอก็ได้เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่า สวัสดีครับป้ากบแม่ๆ ระหว่างมีการไลฟ์สด น้องลีโอก็เข้ามาทักทายแม่ๆ แล้วก็ได้แซวป้ากบว่าได้ข่าวว่าไปร้องเพลงที่ไหนมาครับป้า แล้วก็สวัสดีครับแม่ๆ คิดถึงทุกคนนะครับ อดทนรออีกนิดนะคะ เดี๋ยวก็ได้เจอน้องลีโอบนเวทีแล้วค่ะ งานวันที่ 15 นะคะ น้องลีโอมางานร้องเพลงงานแรกของเดือน ที่สมุทรสงคราม ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ แม่เพ็ญแม่น้องลีโอ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ